Buddhaṃ bhagavantaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ผู้รู้ทั้งหลาย ให้ประมวลให้เรารู้แบบให้เข้าใจมากขึ้น ปฏิหาร ศีล สมาธิ ปัญญา เราได้เรียนรู้เมื่อบวชมาแล้วก็ต้องเรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นการเดินทางตามรอยยุคลบาทพระศาสดา เพื่อความคลายทุกข์พ้นทุกข์นั่นแหละ แต่เราจะคลายทุกข์พ้นทุกข์ได้ต้องอาศัยการเรียนรู้ด้วยตนเอง วันนี้ถือว่าเป็นวันดีหมายถึงว่า ดีอยู่ มาเท่าไหร่ก็เท่านั้น มันสามสนอบสอบสนามจริงเนี่ย ทุกอย่างมันจริงเหมือนเดิมทั้งหมดเลย สนามจริงมีแบบนี้ สนามที่เราสอบเรียกว่ามิดไนท์ กลางคืน ไฟนอลสุดท้ายสุดยอดนู่นเดือนไหน เดือนตุลา ตุลาเนาะ วันที่
1 ถึง 4
1 ถึง 4 นะ สนามไฟนอล สนามจริง ก็ให้มาทำตาม หรือว่าเอาความสามารถในวิชาที่ต้องสอบเป็นวิชาแรก วิชาเรียงความ หรือกระทู้ธรรม กระทู้ธรรมเนี่ยก็ต้องมีเครื่องประกอบ กำหนดกฎกติกาไว้หนึ่งข้อ สุภาษิต คำว่าสุภาษิตคือคำพูดที่ดี มีพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าตรัส ธรรมภาษิต ธรรมะทั่วไป แล้วก็สาวกภาษิต ผู้รู้ผู้เก่งผู้ฉลาดตรัสรู้ เทวดาภาษิต เทวดาพูดได้เหรอ จึงมีเทวดาสุภาษิต ถ้าอ่านไม่ออก ออกไม่ถูกก็ธรรมภาษิต สมบูรณ์ที่สุด เด้อเวลาเชี่ยว สมดังธรรมภาษิต อาจจะพระเจ้าตรัสหรือไม่ไม่รู้ อันนี้สัมมะกรุณาเสยโย พระโคตรก็ทำดีกว่า ที่ใครตรัสไม่รู้กัน ก็แต่งทีหลัง เป็นฎีกา อนุฎีกา แล้วก็ถ้าเดาไม่ถูก คิดไม่ถึงก็ธรรมภาษิต อย่างนั้นพอเด้อ สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่เกี่ยวกับใครพูด ใครตรัส ใครกล่าว มันสมบูรณ์แบบทั้งหมดเลย นิยามทั้งหมด อันนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องรู้บ้างเลย ไม่ได้เวลาสอบแล้วแหละ แต่จริงมัน 8 โมง